สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อตัวเล็กค่ะถ้ารักหมอไม่ตรวจเนาะป๊าเจอแล้วกูทำอาชีพอะไรเรียนอยู่ค่ะเรียนหนักทำรายงานที่สี่ชั่วโมงค่ะเรียนมหาลาัยมันเหนื่อยนะคะเมืองงานเสร็จหน แมงโทรตามยิกแล้วดิจัสงสีเขอเอิร์นวอลเลตเฮ้ย <Hey, S 2> พึงมีพสเวิทยุไรไฟไหมวะพึงจะเป็นที่ร์อะไรวะคูต้องส่งงานที่อิทิมไ i ไฟคุกคิสองแปดคิคิแปดสองนี่น่ะไ i ไฟบ้านเออทำไมอ้วนนี้ล่ะกินเยอะหรอหมอรู้ได้ไงอะ่ะมองคุ้มก็รู้แลลวคุณหมอไม่คิดว่าหนูจะท้องมากเลยคะ่ะมีแฟนด้วยหรอจีบ ให้ค่ะเป็นไรมาคะตัวมันจะแตกกับหมอทำไงดีอ่ะเอาเป็นว่ามอขอสี่อย่างอย่างแรกงดแป้งและเนื้อสัตว์ทุกชนิดแม่งเขมชิบหายสองงดมื้อด,ดึกสามออกกำลังกายทุกวันวันละสามสิบนาทีไอ้ไอเฮลาซ้อนวะ และ4นอนก่อนสามทุ่มหมอนอนก่อนสามทุ่มเหรอคะบางทีหมอคิดว่าคุณเนี่ยกวนตีนหมอแล้วเนี่ยเจอการเดือนหน้าหวังว่าจะผอมลงนะถ้าไม่ว่างเดือนหน้าเลื่อนได้ไหมคะอย่าเลื่อนเลยอยากเจออ้วนขนาดนี้จะลดได้ยังไงอะ่ะเจอการทีหมอเขา้าไูตรวจไปตามหน้าที่ไม่เห็นจะผอมเลยเรียบร้อยคะ่ะอยากสวยเหมือนหมอว่ะ Stop então 第三。